สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา review adapter สัญชาติไทยกัน ไปดูกัน สวัสดีครับ Dodonny Channel ครับ วันนี้เราจะมา
review adapter surf skate ค่ะ
สัญชาติไทยนะ เราจะมาใส่กับตัว Cruiser ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้ มาดูรูปร่างหน้าตาตัวนี้ก่อนครับ มองไกลๆนี่ผมว่า waterborne เลยทีเดียว เพียงแต่ว่าต่างกันที่ว่างานเขาไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันก็เป็นเหล็กธรรมดาสองอันมาทำ แต่ก็มีความคิดที่ดีครับ ผู้ผลิตเขาได้ไอเดียมาจากซูโนวาที่มันไม่ต้องมีอะไรมากครับ ขอให้แค่เคลื่อนไหวให้อิสระได้เป็นพอ ก็เป็นความคิดที่ดีครับ งั้นเราก็ไปประกอบกันเลยดีกว่า อย่ารอช้าจะได้รู้ feel เนาะ
ครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาของเจ้า Cruiser ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ประกอบมาครับกับ truck สี่ นิ้วครับผม กับล้อ ห้าสิบ มิลครับ ความแข็งที่ แปดสิบสอง เอ ครับ ลูกปืนเนี่ยเราใส่เป็น เอ เบก เจ็ด ครับผม แล้วก็ส่วนยางรอง truck เนี่ยยังหากันไม่ได้ครับผม ก็เลยตัดไม้เนี่ยมาใส่แทนครับ ไม้เนี่ยจะประมาณ สามสิบ มิลครับผม อ่า หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคไหมครับ ประมาณนี้ก่อน อ่า ได้ประมาณนี้
โอ้ยพื้นอาจจะไม่ค่อย feel ก็ได้อยู่แต่มัน
เย็นช้าๆค่อยๆ เดี๋ยวหนึ่งทีวน ตบเสร็จ
เป็นไงบ้างเอิร์ธตัวนี้ feel การเล่น
อ่า ตัวนี้นะครับ ต้องบอกกันว่าเราได้มาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งนะครับ
เป็นราคาพร้อมส่ง
โดยส่วนตัวครับ Feel เล่นเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาที่ติดขัดสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเสียงก๊อกแก๊กครับ เวลาเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ที่มาจากตัวของหัวตรงนี้ครับ
อ่า
อ่ามัน
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ แต่คือตรงเนี้ยสองสองตัวเนี้ย
มันชนกันครับเวลาเลี้ยวด้วยความที่เขาเนี่ยจะไม่มีตัวของยางรอง truck มาครับ เลยทำให้เป็นเสียงของโลหะเนี่ยกระทบกันครับ
ชนกัน
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียหลักๆสำหรับพวกผมนะครับ ก็คือ ด้วยความที่ truck เนี่ยครับเป็น truck คนไทยแล้วก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาการการผลิตครับผม
พัฒนานะ
ก็เลยทำให้ องศาการเลี้ยวเนี่ยครับสองฝั่งเนี่ยครับ มัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ ไม่ balance
เนื่องจากเหล็กตัวนี้ครับ อาจจะปัญหาเรื่อง คิว ซี กับปัญหาเรื่องงานมันเป็นงานทำมือเนาะไม่ได้เป็นงานแบบฉีก
ใช่ครับ แต่โดยรวมถ้าเป็นของไทยเนี่ยถือว่า โอเคมากเลยครับ แต่ยังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
เป็นความคิดที่ดีในการทำครับ
โอเคครับ
ลักษณะนิสัยของทักตัวนี้ครับ
ครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ น้องเขาได้ค่อนข้างจะหัวรุนแรงพอสมควรเลยครับ มีความหน้าไวเลี้ยวแคบ แล้วก็จะต้องใช้ balance ที่ค่อนข้างมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีทักษะครับ หรือไม่ก็ฝึกฝนมากๆ จนปรับตัวเข้าหาบอร์ดได้ครับ
ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ